บ้านก็เท่ากับกินที่น้ำที่าน้ำไม่มีไม่มีที่ไปแต่ถ้าเราสมมติเราตนพัฒนาได้โปี่มปีก็ตกลงกับบ้านที่นี่นะครับที่ไี่ครับปืออาารถที่จะเป็นที่ติดะกก็นน้ำทดเชยที่ที่เขากั้นน้ำไว้เ คือถ้าที่ที่เขากันน้ําไม่ให้ขาวน้ําก็ยกขึ้นไปยกขึ้นไปหลายเซนติเมตรเนี่ยยกขึ้นหลายเซนติเมตรแล้วก็น้ําที่มาจากของนมันก็ลงมาไอตัวน้ําเองมันเป็นเขื่อนน้าที่ที่โด,โดนโดนบ้านเป็นเขื่อนแม้จะไม่ได้ไปเขื่อนยาวป็นเขือเเข่อนย่อมๆน้ำกน้ำไหลไม่ได้ ก็ทวงเพื่อใ้การทำคลองใหญ่ของของช่างที่ว่าจะทำคลองอะไรกว้างร้อยเมตรไม่ต้องต้องบวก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 กันให้เป็นร้อยเมตรยังที่ควางว่ายังยังจะต้องทำนี้กคิีหลายรูปแบบท้าคลองเล็กแต่ให้มันต่อกันสามารถที่จะใช้ น้ำไหลไปถึงทะเลถ้าไปทำ <laughs> ไปทำหูวบ้านที่ไหนจะต้องให้เผื่อให้น้ำไหลในบริเวณแถวนั้นให้ไหลเท่ากับที่เมื่อไม่มีน้าไอันนี้เป็นเป็นหลักสำคัญเป็นสูตรซึ่งไม่มีในตำราสรบแต่อันนี้อาจจะช่วยนิดหน่อยนี่อาจจะช่วยได้บ้าง เขายอมแล้วตรงนี้เลี้ยงปลาเต็มที่ให้ให้ทางประมงเขามาันเลี้ยงปลาเต็มที่แล้วให้เป็นของคนชมบ้า